ผมจริงๆนะซ้อมมวยไทยอยู่นี่แหละ บังเอิญวันนั้นนะจริงๆแล้วผมไปดูมวย รายการของคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์พอดี เพราะคุณนิวัฒน์เนี่ยเป็นโปรโมเตอร์อยู่จัดมวยนะครับเราจะมีสากลหนึ่งคู่ประดับคู่มวยไทยนะครับคือสากลเอ่อมวยไทยนี่จะมีสักแปดคู่อะไรอย่างเงี้ยเรามีสากลอีกหนึ่งคู่อย่างเงี้ย บังเอิญคู่ต่อสู้ของพุกศรีธรรมเนี่ยไม่มา คุณนิวัฒน์ก็มาเห็นเขาทรายอยู่ให้เขาทรายมาถามว่าละละละต่อยมวยสากลได้เปล่า อ้าวผมก็บอกว่าต่อยได้สิครับผมก็เป็นมวยหมัดอยู่แล้วต่อยกับใครล่ะนี่ไงต่อยกับพุกศรีธรรมไอ้พุกศรีธรรมเนี่ยมันอยู่อันดับอันดับหนึ่งของราชดำเนินนะมันจะชิงแชมป์ของราชดำเนินอยู่แล้ว อ๋อต่อยกับใครก็ได้ครับผมไม่กลัวใครอยู่แล้วอ่าบอกนี่คุณนิวัฒน์อยู่ดีๆนะ แล้ววันนั้นก็ได้ขึ้นไปชกจริงๆครับ คือราคานี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกพุกเนี่ยเขาเอาพุกต่ออยู่แล้วล่ะยังไงก็เขาทรายเนี่ยประดับเหมือนกันเถอะเขาเรียกว่า ไต่อันดับเขาอะคือเป็นเป็นคู่ที่ว่า ไม่ไม่อยู่ในสายตา แล้วบังเอิญผมเนี่ยครับ บังเอิญว่าโชคดีเป็นพิเศษ ต่อยต่อยไปต่อยมาพุกเนี่ยต่อยผมไม่โดนนะแต่ผมเนี่ยต่อยโดนเอาโดนเอาแล้วก็ไปน็อกอายกที่สี่ เชื่อไหมครับแววมันออกตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยคุณนิวัฒน์มองเห็นแล้วว่าโอ้โห เขาทรายนี่นะ ตั้งแต่บัดนี้เลยตั้งแต่นี้ต่อไปนะเองไม่ต้องต่อยมวยไทยแล้วเขาบอกว่าเองต่อยสากลอย่างเดียวเลยเพราะเห็นแววไงว่าผมต่อยหมัดหนักจริงต่อยหนักจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่น็อกพุกศรีธรรมจริงหลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่า ต่อยสากลมาตลอดแล้วก็น็อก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 ประเดิมเลย เออ คือต่อยคนไทยเนี่ยห้าคนเนี่ยผมน็อกมาสี่คนรวดแล้วก็มาชิงแชมป์ของแค่ผมแพ้คะแนนคนเดียวคือศักดาศักดิ์สุรี ซึ่งเขาเป็นแชมป์ภาคอยู่แล้วตอนนั้นเขาเป็นแชมป์ภาคระดับ เขามีอันดับโลกเราเราเพิ่งเพิ่งต่อยสากลครั้งแรกเพิ่งใหม่ๆมั้งครับยังประสบการณ์ยังน้อย แล้วมันก็เลยแพ้คะแนนเขาแต่ว่าต่อยดูเดือดนะวันนั้นสิบยกผมก็ไม่ได้ว่า ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะต่อยศักดานี่แตกแล้วแตกอีกอยู่นะแต่ศักดาเขาเป็นมวยที่ทรหดอดทนคนหนึ่งนะ แล้วก็ครูเท่าก็มาเขาเรียกครูเท่าตอนนั้นก็ลองมาส่องส่องดูว่าเขาทรายชกเป็นไง สไตล์เดียวอยู่แล้วบูดุดันไม่มีถอยถอยไม่เป็นช่วงนั้นนะ มันก็เลยทุกคนก็เลยมาชอบมาชอบว่าให้เขาทรายชกมวยสากลนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่าเอาเลย ผมบอกกับคุณนิวัฒน์ว่า เอาอย่างนี้เฮียตั้งแต่บัดนี้นะ เฮียจัดเลยกับใครก็ได้ ไม่มีคำว่าแพ้อีกต่อไป ผมใช้เวลานานอยู่ถึงสามปี สามปีจริงๆครับด้วยความอดทน อ่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต่อยบ่อยนะ ห้าหกเดือนต่อยครั้งหนึ่ง เนี่ยยี่สิบห้าไฟสามปีถ้าต่อยสักสองเดือนครั้งสองเดือนครั้งมันก็โอ้ได้เยอะแล้วแต่ว่ามันห้าหกเดือนต่อยครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่งสี่เดือนครั้งแล้วแต่เงี้ย มันก็เลย ท้อในใจนะบางทีไม่เมื่อไหร่มันจะได้จริง ช่วงนั้นก็จิโร่วัตนาเบ้เป็นแชมป์โลกรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่นะ ก็เขาก็ไม่ยอมมาป้องกันที่บ้านเราหรอกแน่นอนว่าเขาไม่ยอมมาเพราะว่าหนึ่งเขาเรียกว่าได้ดูกิตติศัพท์ของเขาทรายแล้วว่าเป็นนักมวยที่หมัดหนักฉะนั้นก็ จะหาคนมาป้องกันที่บ้านเรานี้ก็ยากยากเช่นกัน แต่ผมเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งว่าตอนนั้นจิโร่วัตนาเบ้เนี่ย บังเอิญ คือหลบหลบเขาทรายไปชิงกับพะเยาพุนรัตน์ซึ่งเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าพอดี ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งจิโร่เนี่ยเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ อยู่แล้วไปชิงกับ พะเยาเสร็จแล้วก็ จิโร่เนี่ยโดนปลดโดนปลดเป็นเขาเรียกโดนปลดออกจากตำแหน่ง แชมป์แชมป์รุ่นนี้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่แหละ แล้วแต่ว่าจิโร่ก็ไปชนะพะเยานะชนะน็อกด้วยช่วงนั้นได้เป็นแชมป์โลกด้วย เขาก็คิดว่าได้เข็มขัดสองเส้นแต่ไม่ใช่นะ โดนสมาคมมวยโลกปลดมาแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยเป็นที่ว่างผมอยู่อันดับสองแล้วก็ยูเซบิโอเอสเบนันอยู่อันดับหนึ่งเห็นไหมฮะ มันก็เลยเป็นที่ว่าง หลังจากนั้นเราก็วางแผนกันเลย ครูเท่าสนะทรัพย์แก้วเนี่ยตั้งแต่นั้นแหละอุ่นเครื่องมาตั้งแต่เป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่แรกๆเลยอุ่นเครื่องตั้งแต่แรกๆจน โอ้โหซ้อมเนี่ยนะซ้อมสามเดือนแรกๆในสามเดือนแรกเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าซ้อมอย่างเดียวคือไม่ได้มีโปรแกรมชกนะคือชก ปุ๊บ สเต็ปตามสเต็ปที่ครูเท่าสอนเลยนะสามเดือนเต็มๆนะไม่ได้ไม่ได้ออกอาวุธอื่นไม่อยากจะลงนวมอยากจะต่อยเป้าไม่ได้ต้องตามสเต็ปของของแกเลย ถ้าเป็นบางคนผมบอกว่าท้อไปแล้วแต่ว่าผมไม่ท้อหรอกบอกว่า คนเรา ถ้าคิดจะเอาดีทางนี้นะ มันต้องอดทนเอาไว้ อ่าไหนๆก็แม่สั่งให้มาเป็นนักมวยแล้วไงลูกเอ๋ยคิดจะเป็นนักมวยนะมันต้องอดทนเห็นไหมแม่สั่งคำนี้เลยมันต้องอดทนมีต้องขยันเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นวางแผนวางแผนกับ เฮแม่ครูเท่า จับมือกันว่าเราจะไปเก็บตัว เรามีเป้าหมายชิงแชมป์โลกแล้วแต่ก่อนจะชิงแชมป์โลกนี้มันต้องประมูลนะประมูลว่าจะจัดที่ไหนจะจัดที่ประเทศเขาหรือว่าประเทศเราแต่สุดท้ายเราก็ประมูลได้มาประจัดที่บ้านเราผมมันก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามาจัดที่บ้านเราอย่างน้อยๆมันก็ได้เปรียบทางสภาพอากาศเขาเรียกว่าสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆกองเชียร์ไม่ว่ากองเชียร์หรือว่าคนไทยทั้งประเทศคอยเชียร์เราอยู่นะมันก็สิ่งที่ดีเป็นสิ่งดีแล้วก็กำลังใจเราด้วยนะเรามาจัดวางแผน จัดที่บ้านเราเลย ขั้นแรกก็คือที่เวทีราชดำเนิน ทีนี้แหละมีโปรแกรมการชกแล้วไปเก็บตัวที่ไหนรู้ไหมไปเก็บตัวที่พัทยาค่ายครูตุ้ย ยอดธงเสนานันท์นั่นแหละ ไปเก็บตัวที่นู่นสามเดือน สามเดือนเต็มๆเลยไม่ต้องไปไหนเลยครูเท่าสนทรัพย์แก้วเฝ้าหน้าประตูเลยพอ พอซ้อมเสร็จ ซ้อมเสร็จสองทุ่มสามทุ่มเข้านอนแล้ว ครูเท่าก็จะนอนหน้าห้องไม่ให้ออกไปไหนแล้วโอ้ยชีวิตนักมวยนี่การเก็บตัวนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เช้าวิ่ง หกตื่นตีห้าครึ่งหกโมงออกวิ่ง ตามสเต็ปของนักมวยเลยตกบ่ายสามโมงเย็นออกมาโดดเชือกสามสิบนาที ชกรวมสองยก ต่อยเป้าสี่ยกลงนวมหกยกอะไรประเภทนี้ครบครบแหละจนครบหลักสูตรของการซ้อมมวยแล้วทุกวันจนครบเวลาสามเดือนมีโอกาสได้ชิงแล้ว เราคิดอย่างไงเราคิดอย่างเดียวว่าเป็นวาระที่เราต้องชิงแล้วชิงแล้วต้องเอาให้ได้